นี่ก็จะเป็นอินทผลัมพันเม็ดจุนครับพี่น้องครับที่ สวนบ่าวแขกครับพี่น้องปีนี้เพิ่นเบาครับเพิ่นพักต้นก็คือว่าปล่อยให้ล้นถิ่มเลยครับพี่น้องครับ
7 ปี
คุณครับ สุก
7 ปีครับ
เต็มนะครับจักปีกว่าบ่าวแขก
7 ปี
7 ปีบ่าวแขกว่าพักนะครับเห็นบ่เนาะครับเดี๋ยวไทยเบิ่งใกล้ๆนะครับ
ไม่เอามา
นี่ครับเพิ่นก็จะปล่อยล้นถิ่มเลยครับบ่เอาบ่ใส่ถุง ปล่อยให้สุกเบิดแล้วก็ล้นลงพื้นเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เต็มพื้นแต่เสียดายครับพี่น้องครับ พันเม็ดจูนนะครับ
แต่จริงๆนี่เขาจะตัดแสงทิ้งไม่ให้มีมาก
อ๋อเขาจะตัดแสงทิ้งไว้มีหมาก
ให้ต้นมันสมบูรณ์
ต้นมันสมบูรณ์
แม่น
นอกก็หลายนะบ่าวแขกเนาะ
หลายหน่อหลายนี่
มื้อนี้ก็จะให้บ่าวแขกพาเบิ่งนอครับพี่น้องครับนี่ ผมว่าตอนกลับบ้านนี่ผมจะเอาไปขยายพันธุ์บ้านเฮาจัก 2-3 นอครับพี่น้อง ครับโอ้อันนี้ก็ล้นเต็มแต่เสียดายนะบ่าวแขกเนาะเป็นบ้านเฮาโล
แม่น
ละเกือบโอ้เป็นพันนะหน่วยงามๆนะบ้านเฮานะ
นี่น้อยนี่ถ้าแต่งนี่หน่วยใหญ่แม่น
ปล่อยทิ้งเลย โอ้เม็ดน้อย โอ้นอคือที่เดี๋ยวบ่าวแขกที่เอาจังได๋ยามเฮามาเอาเนี่ย
นี่แหละเรียกเอาติดต้นแม่มันนี่
ติดเอาต้นแม่เลยจะเป็นตัวเมีย 100% ครับพี่น้อง
แม่น 100% ติดต้นแม่
นี่ครับ
นี่
โอ้ตัวนี้พอรุ่นอยู่นี่บ่าวแขกนี่เพิ่
แม่นต้นนี้ติดต้นแม่ 100% นี่
นน้อยพร้อมนะพี่น้องครับ
แม่น ได้ต้นนี้
เพิ่นต้นน้อยต้นใหญ่หลายก็สิไปบ่ได้หลายนอครับพี่น้องครับหลายนอ
ขุดลงไปประมาณ 20 เซนแล้วมีรากนี่
อ๋อถ้ามีรากก็คือเอาไปปลูกได้เนาะ
ไปได้เลย เพราะว่าราก
โอ้ นอตอนก็มีแต่บ่าวแขกไหนพุ่นนะ
แม่น
ใส่ต้นไหนที่เพิ่นตอนไว้พาพี่พาน้องไปเบิ่งดู
นี่ต้น
นี่ครับพี่น้องนอตอนก็มีครับพี่น้องเพิ่นตอนไว้ก็เพื่อที่ ไปขยายพันธุ์ครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็จะคือสิบ่เอาดอกครับนอตอนของเพิ่นนะ เอาได้อยู่บ่บ่าวแขก
ได้นี่ดูเนี่ยดูนอตันนี่เลยนี่
ได้ครับบ่าวแขกว่าได้ครับพี่น้องครับ
นี่นอตอนเห็นไหม
โอ้พี่ครับหากเต็มเลยครับพี่น้อง แต่น้อยใหญ่ครับเอาได้อยู่แล้วครับ มันใส่กระเป๋าบ่ได้แล้วครับพี่น้อง
มันเกิน20 โลแล้ว
เกิน20 โลแล้วครับมันครับหากเห็นเนาะครับหากครับ หากเต็มเลยครับนอตอนครับพี่น้อง
ถ้าว่าเราไม่ตอนนะ เราเกตดินไปถมไปถมไปถมช่วงโคนมัน
โอ้ให้มันออก
ประมาณนี้
ให้มันออกหาก
มันแม่นมันรากมันยี่ออกถ้าเราเกตดินถมโคนมันไว้
ต้นนอนนี่ก็ไปบ่ได้อยู่เบาแขก มันใหญ่ ก็จะหาเอาน้อยน้อยครับพี่น้องน้อยซ้ำแขน หรือว่า
นี่นั่นพอดีเลย
ใหญ่ก็แขนน้อยนึงประมาณนี้นะครับพอได้ประมาณจักโลกว่า2 โลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะมาหาเรียกเอาเนาะเบาแขกเนาะใกล้ฮอด
แม่น นี่
มือกลับกันครับพี่น้องให้หูมือกันครับเราจะมาเรียกเอา
ถ้าไม่กลัวน้ำหนักเกินดิ นี่อันนี้ก็ได้นี่
ไปตอนนี้เดี๋ยวเพิ่นก็ตาย
100% เลยนี่ตัวนี้
ต้นนี้ก็ได้อยู่บ่นี่
แม่นเพราะว่ามันถมไว้แล้ว
โอ้เพิ่นถมไว้แล้วแต่ว่าเขาก็จะขุดเอา
ขุดเอารากมันติดไป
ก็จะตัดช่วงนี้นะครับพี่น้องเพราะเขากระเป๋าได้ ตัวนี้เป็น
นี่บ่ได้
ตัวนี้บ่ได้บ่มีหักหรอกครับพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้บ่ได้นี่จะเป็นเหรียญนี่มัน
บ่มีหัก อ๋อคือว่าเพิ่นต่อมานั่นก็ลูกหลานล้นเลนออกมาเลย
แมน แมนนี่จะเป็นเหรียญ
นี่ครับพี่น้องเท้านอตอนไปก็เป็นตัวแม่ 100% ครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับขนาดลูกเพิ่นออกมาก็เป็นหน่วยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็รอพุ่นละเนาะบ่าวแขกเนาะ
แม่นรอกลับ
ให้หู้มือก่อนเดี๋ยวสิมาเอาน้ำบ่าวแขกครับพี่น้องครับ
แม่นมาเลยผมก็จะกลับกันผมก็จะเอามัน
พุ่นครับตัวนึงก็ตอนไว้ พุ่น
โนตอน บ้านนี่เขาใช้ขี้เลื่อยเอ้ยใช้ขี้กบ
ใส่ขี้เลื่อยตอน ขี้กบ
แมนบ่แมนกาบมะพร้าวบ้านเฮา
กับหลายครับพี่น้องครับ ผมก็จะมาขวาเพิ่นก็ที่เอาเป็น พันเม็ดจูนกับ พันในกินดิบมาบ่าวแขก พันนี่หยัง
บาหลีบาหลี
บาหลีครับพี่น้อง ก็จะเอาบาหลีนะครับพันกินดิบกับไอ้เม็ดจุนนะครับจักสามอย่างละสามครับพี่น้องครับเพื่อที่ไปปลูกบ้านเฮาครับ
100% นี่ถ้าว่าเอาไปได้ถ้าว่าไม่เกิน20 โลนี่เนาะ
นี่ครับบ่าวแขกว่า100%ติดแท้ครับนี่มีหากครับ
หน่อใต้ดินนี่นะ
อ๋อนอใต้ดิน
แม่นนี่
โอ้นี่ครับพี่น้องมีโอกาสขุดเอาได้ครับนอนอยู่ใต้ดินนะครับมีหากแท้บ่าวแขกว่านะครับพี่น้อง
100% รับประกันเลย
นี่ครับ
การรับประกันพร้อม
100% การรับประกันเลยบ่าวแขกว่าติด100% แต่สิตอนไว้หันกระเป๋าของเพิ่นดอกกันเพิ่นตอนไว้นะครับพี่น้องมันใหญ่เข้ากระเป๋าบ่ได้ครับ
เอาก็ได้ถ้าเอากลับได้
มันเอากลับบ่ได้ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับการล้อให้หู้มือกลับกันพี่น้องหู้มือกลับก็สิมาเอาครับ ก็จะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเอาไปเพื่อที่ จะได้ไปขยายพันธุ์บ้านเฮาครับกันนอหลายครับพี่น้องกะนอเต็มต้นนะครับมีนอทุกต้นครับพี่น้องอยู่นี่ครับเพิ่นเก็บไว้เพื่อจะไปขยายพันธุ์เลยนะครับ ก็ขอได้บ่าวแขกว่าบ่เป็นหยังครับมาขุดเอาเลยหัวหน้าเพิ่นบ่แพงนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ให้หู้มือกลับบ้านกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะค่อยมาขุดเอาครับพี่น้องครับ ให้บ่าวแขกพามาขุดเอานะครับพี่น้องผมครับต้นหนึ่งนะครับโอ้นอเต็มนะครับงามๆครับพี่น้องครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ไปติดตามรับชมวิธีการเก็บอินทผลัมของบ่าวแขกก่อนนะครับพันธุ์ใดบ่าวแขก
เดลี่
พันธุ์เดลี่ครับพี่น้องเพิ่นจะเก็บอินทผลัมพันธุ์เดลี่ครับเดี๋ยวก็ไปรับชมกันก่อนครับพี่น้องครับ ครับไปติดตามรับชมกันครับเฮียงกันบ้านเฮียง
ครับผมข้าวโพดครับข้าวโพด บ่น้อยเอามาฝาก
เอ้ยพี่น้องได้ข้าวโพดมาฝากเพิ่นบ่หลายฝากครับ
ปิดหน้าเหมือน
กินดิบเลยวะนี่
ครับดิบครับแซ่บหวาน
เอาโซดู
ขอทายอยู่ครับ
โซเบิ่งดูแซ่บบ่ ครับโซพี่โซน้องมึงดูโคตรดิบข้าวโพดดิบอิสราเอลเป็นได
เนื้อหวานครับเนื้อหวาน
ข้าวโพดหวานครับพี่น้องผมก็ได้มาบ่หลายครับประมาณ10กว่าฝักครับ
งามหิว
ฟ้าวๆครับมื้อนี้
ขอทาเลย หวานดีครับ
ครับโอ้ฝักขาวโอ้เต็มๆเลยเนาะ
ชิมแล้วฝักหนึ่ง ครับผมงามครับ
งามครับ
ครับ หวานกว่าข้าวโพดบ้านเฮาอีก
แม่นอยู่ฝักเต็มดีเนาะ
ครับแม่นนะกินดิบก็ได้ครับ
ยิงยาวบ่ได้เข้าบ้าน
กินดิบก็ได้ครับบ้านนี้ครับบ่ได้ยาก
ครับแม่น
เอาคือหักคือว่ากินเบิดล้น
บ่มันเสียดายมัน
โอ้เสียดายมันยันกินบ่เบิดโอ้มันกินเบิดไปแล้วฝักนึงหั่นน่ะ
ครับบ่แล้ว
อันนี้มาซิมให้พี่น้องเบิ่งซื่อ
หวานครับหวาน
คักหวานคักอยู่ดอกครับข้าวโพดบ้านนี้
กินเลี้ยนข้าวได้แล้วครับ ยามหิวข้าว
เอาไปบ้านเฮาได้เลยครับนี่ไปปลูกบ้านเฮาในหวานคัก
ครับผม
ที่
อีหลีครับพี่น้องครับ
ลงกันเข้าไปแต่มี
มื้อนี้ก็
แซ่บครับ
เอาไอ้
มีโอกาสครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาชมอินทผลัมนะครับ พันธุ์เดลีแม่นบ่บ้าน
เดลี่ครับผม
โอ้พันธุ์เดลี่ครับ
ครับผม
พันธุ์เดลี่นะครับก็จะเป็นพันธุ์สุดท้ายแล้วครับพี่น้องเนี่ย พันธุ์สุดท้ายของฤดูกาลนะครับพี่น้อง
เดไซดี้พันสุดท้าย
เดินไปดิ
ไซดีบ่
สุดท้ายมู
อ๋อไซดีสุดท้าย
เดลี่ครับบน
แต่ว่าตอนนี้จะตัดเดลี่
เดลี่
อ๋อครับก็เหลืออยู่ 2,000 ครับสำหรับคิบุตเบาแขกนะครับพี่น้องนี่ครับ
เดินได้ยินป่ะ
แต่พันนี้ผมก็จะเก็บอีกแบบนึงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงโทรไปเดี๋ยวเอามาขึ้นรถก่อนเอา
คุณครับกำลังจะไปตัดครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมกันครับพี่น้อง ปุ่มบังคับเพิ่นนะครับสำหรับรถเคนนะครับ ครับโซเฟอร์ครับโซเฟอร์ เบ้าหยังก่อนนี่
เบ้าหมีครับเบ้าหมี
เบ้าหมีครับเบ้าหมี นี่ครับเบ้าหมีพาไปตัดอินทผลัมครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เบ้าชัดครับพี่น้องครับ ก็จะไปตัดน้ำกันแล้วครับเพิ่นจะพาไปตัดนะครับเตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้อง ไปติดตามรับชมมึงครับว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับต้นไหนครับ
ต้นขนาดครับ
นี่ครับต้นงาครับเบ้าหมีว่าครับพี่น้อง ก็มีหลายครับแต่เพิ่นจะตัดต้นนี้ครับ ครับพี่น้อง ก็อยู่นี่ก็ต้นสูงครับพี่น้องก็ต้องใส่รถเข็นขึ้นนะครับ บ่ใส่รถเข็นขึ้นก็บ่ได้ครับครับ อ๋อพันธุ์เดลี่เนาะหน่วยบ่ใหญ่เนาะเดลี่เนาะ
ครับเดลี่
หน่วยบ่ใหญ่แต่ก็ลูกดกครับพี่น้อง
อันนี้เป็นเดลี่
นี่ครับเดลี่
บ่ปานใดครับอันนี้
บ่ใหญ่ปานใดครับหน่วยบ่ใหญ่
น้อย
หน่วยน้อย แต่ว่าก็เคยกินอยู่เด้ครับผมว่าแซ่บอยู่เด้นี่เดลี่นี่
ๆกันครับไส้ดี
เพิ่นเป็นคล้ายๆแบบ จังไดล่ะยำกุดๆเนาะแต่แซ่บไปอีกแบบนึง
ตัดพื้นนี่เขานี่นะครับ
อ๋อตัดแค่เดียวเลย
ครับ มันติตัดง่ายอยู่อันนี้มันบ่ได้ตกมา
นี่ครับ ผมแห้งครับพี่น้องครับ
มัน ง่ายแห้งมันแห้งครับ
ครับเบาชัดครับอ๋อเพิ่นจะตัดลงแบบนี้เนาะ ตัวถึงนี่ปล่อยไว้มาตัดอีกรอบบ่ปะ
ใช่ครับ
ตัวถึงนี่ปล่อยไว้เฮามาตัดอีกรอบนึงแมันบ่
เที่ยเดียวเลยครับเบิดเลย
บ่แสงเพิ่นนี่แม่ที่เหลือก้านอยู่เนี่ยก้านเนี่ย
อ๋อครับตอนเขาแต่งตัดก้านเขาสิมาเล็มออกเบิดครับ
อ๋อ อ๋อตอนแต่งตอนค่อยมาเล็มมานี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับทางพุ่นก็แม่นเบ้าหมีครับพี่น้องตัดซอยกัน
มาเล็มออก
โอ้พอถึง2 นาทีครับพี่น้องแล้วล่ะครับแป๊บเดียว เอาบัดเจ้า
ต้องวางดีๆบางทีเขาบ่อยากให้มันเละครับให้ตัดหน่อยๆ
อ๋อ
ว่าเพื่อความเร็วบางทีก็มัน
พันนี้ก็จะบ่ตัดหลายเนาะยันเละเนาะ
ครับผม
ตัดหน่อยๆ ครับ เบิดนะครับพี่น้องบาดนี้ก็ไปรับชมนะครับสำหรับที่ว่าตัดขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันครับว่าเพิ่นจะ เฮ็ดจังไดนะครับตัดออกจากถุงนะครับนี่ก็จะบ่คือเม็ดจูนครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าเป็นเม็ดจูนเพิ่นก็จะเขย่าเอาเรื่อยๆตัวนี้เพิ่นจะปล่อยให้สุกพร้อมกันทีเดียวเบิดเลยนะครับ จะให้สุกทีเดียวเบิดเลย แล้วก็ตัดเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ ครับ ตัดแบบนี้ไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็จะเอาลงเอาไว้นี่ครับบันตัดแล้ว เอาขึ้นเบ้าแขกบ้านนะโอ้ยกะล่าขึ้นยากเนาะเบ้าแขก โอ้ยโอ้ยตกซะเนาะครับพี่น้องไอ้บ้านนะ
บ่ได้ดอก
นั่นล่ะขึ้นเองดีที่สุดเบ้าแขกครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเบ้าแขกเนี่ย
สั้นเอาครับสั้นมาก
พันนี้จะสั่นอยู่ถุง
ครับสั้นอยู่ถุงสั้นขาถุงแล้วก็
สั่นขาสูงแล้วก็ใส่กระซิมนี่บ่เบ้าแขก
แม่นใส่ขาถุงแล้วก็ดัน
โอ้ตัวนี้เพิ่นบ่เละเนาะใส่หลายตัวเนี่ยเนาะกระซิม
นี่แบบ ครับ
ใส่หลายประมาณ
ไม่มันถ้ามากแห้งนี่ถ้ามากแห้งนี่จะใส่เต็ม
อ๋อ มันแห้งอันนี้บ่แห้งคักก็เลยบ่ใส่เต็ม
แต่ถ้ามากบ่แห้งแบบนี้นี่ มันเป็นมากนี่บ่แห้ง
อ๋อใส่หน่อยๆ มันจะเละ
มันก็จะใส่น้อย
เขาจะไปเฮ็ดหยังเบาแขกขึ้นน้อยๆแท้นะ
ถ้าว่าน้อยเกินเกรดมันเอาไปทำแยม
โอ
คิดว่าแย้ม
เอาไปเฮ็ดแยมเฮ็ดน้ำอินทผลัมไปจังซี่บ่
ครับที่ว่า หัวหน้าคนเก่าเขาบอกเขาแปลให้ฟังนะ มันเอาไปทำแยมที่ว่าใส่ขวดมาที่ว่าเราคิดว่าเป็นน้ำผึ้ง
อ๋อเฮ็ดคล้ายๆน้ำผึ้ง
เออ
คือว่าพันธุ์นี้เขาเจ้าจะบ่นิยมกินเนื้อมัน
เป็นแยม แมน
บ่คือเม็ดจูน
เดลี่ เดลี่คาราวี ใช้ดีมันนี่มันไปทำแบบนี้
โอ้ไปเฮ็ดเป็นแยมเป็นน้ำคล้ายๆน้ำผึ้งน้ำอินทผลัม
เห็นไหมที่มันเป็นกระปุกมาของขวัญให้เราปีใหม่ตอนนั้น
อ๋อครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่ว่าเพิ่นจะเอาไปแปรรูปเบิดครับพี่น้องบ้านนี่ครับ นี่ครับ บ่แขกก็เขย่าแล้วก็จะเทลงแบบนี้ครับพี่น้อง เทใส่บล็อกครับ ทางนี้ก็จะเป็นเบ้าอันครับครับ เขย่าเอาไม่ตีเอาเขาเดียวคู เดี๋ยวพี่น้องตีออกแล้วก็ทิ้งแสงไปนะครับ
มาไหม โอ้
นี่ครับเคาะเอาครับพี่น้องครับ โอ้หลุดง่ายตัวเนาะ
ครับหล่นเร็วอยู่
ลุกง่ายอยู่
หล่นเร็ว แล้วก็เอานี่ออกบัดนะ เอาที่เหลืองที่เหลือบ่เป็นหยังบ่ครับนี่บ่เอาบ่ครับนี่
บ่ครับบ่มันแห้ง
โอ้มันแห้งเกินไป
ครับผมหมากมันแห้ง
โอ้หมากแห้งที่ว่าเป็นหมากบ่สมบูรณ์บ่เนี่ย
แม่นครับแม่น
โอ้คือว่าตัวใดเคาะบ่ออกก็คือบ่เอา
ครับ
นี่ครับพี่น้องโอ้แต่เสียดายครับทิ้งหลาย
มันแห้ง
ทิ้งหลายครับ เพิ่นก็จะเอาเฉพาะที่เพิ่นโลนเพิ่นแห้งนะครับ นี่ครับทิ้งคือเอาครับ ทิศนี้ก็ทิ้ง นี่ครับ โอ้ก็จะเอาคือว่าตัวใดที่เพิ่นโลนออกเพิ่นก็คือว่าสมบูรณ์เพิ่นก็จะ ได้ที่เนาะ
ครับ
คือว่าได้มาตรฐานที่ว่าโรงงานซื้อ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะส่งเข้าโรงงานเลย บ่แขกก็จะเอาบล็อกมาตั้งใส่พาเลทแล้วก็ค่อยเทไปเรื่อยๆอย่างที่แหละครับพี่น้องครับ
ไปวันละเล็กเลย
นี่ครับ บ่แขกก็จะเอาใส่บล็อกอีกเทื่อนึงนะครับ ทางพุ่นก็จะเป็นเบ้าสิงกับเบ้าน้องบัวครับทางพุ่นเพิ่นเต็มพาเลทแล้วเนาะทางพุ่นเนาะ
ครับ
ทางพุ่นเต็มพาเลทแล้วครับก็เหลือบ่หลายครับพี่น้องนี่ซ้ำนี้เดี๋ยวเพิ่นก็จะเลิกงานแล้วครับพอดีผมมา ทันบรรยากาศพอดีครับก่อนเลิกงานครับพี่น้องครับนี่ครับเคาะครั้งนี้เคาะนะครับ นี่ครับก็เขย่าออกนิดนึงครับพี่น้องก็ที่เหลือคือบ่เอานะครับ บ่แขกก็จะเทลงไปบัด ครับพี่น้อง อ๋อก็แบ่งใส่ได้หลายเนาะดีกว่าเม็ดจุนอยู่เนาะบ่แขก
แม่น
เม็ดจุนใส่หลายบ่ได้เละในเม็ดจุนน่ะ
นี่ถ้าหมากมันไม่แห้งแบบนี้ ที่ใส่น้อย
อ๋อก็ใส่ได้หน่อย
มันเละนี่
มันเละ
ถ้าหมากแห้งๆแบบนี้ใส่ได้เต็มอยู่
อ๋อถ้าหมากแห้งก็ใส่เต็มบ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นบ่เป็นหยังถ้ามันเต็มมันแห้ง
ครับ ครับ
มันบ่ทับกันมันบ่เละนะความหมายเพิ่น
บ่ แม่น
ครับพี่น้องครับประมาณนี้ครับ วิธีการเก็บของเพิ่นนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับเทใส่เลยครับใส่บอกหนึ่งก็ประมาณ 7-8 โลได้เนาะบ่าวแขกเนาะ
แม่นได้
หรือว่าถ้าเต็มๆกับเกือบ10พุ่นละ นะครับทางพุ่นก็เต็มแล้วครับบ่าวสิงห์เพิ่นก็ จะเอาตักไปครับพี่น้องตักไปเพื่อที่จะเอาฟิล์มยืดพันไว้เนาะ
เปลี่ยนเม็ดไม้เข้า เปลี่ยนเม็ดไม้เข้า
เดี๋ยวก็จะมีรถมารับเอาเลย อยู่นี่ครับบ้านนี่บ่ยากครับมีรถพ่วงมารับเอาอยู่สวนเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องงามๆครับ
มันแล้วแต่เราใส่ด้วยเราใส่เต็ม
บ่แขกบ่ซิมให้พี่น้องมึงจักหน่อยว่ารสชาติเป็นไดน่ะ
โอ
จักเม็ดแหน่ซิมจักเม็ดแหน่
้ เอาพี่อันมาชิมดู
ซิมตัวบ่าวอันเพิ่นกินข้าวโพดอิ่มแล้วเพิ่นว่า บ่าวแขกซิมอินทผลัมให้พี่น้องเบิ่งเป็นจังไดบัดน่ะ เอาเม็ด งามๆน่ะดอกล่ะซิมก็ได้
อันนี้
เลือกเอาเม็ด
นี่บิ๊กบอสเขาว่าเม็ดหน่อย
เอาเม็ดน้อย
แม่น
เอาสองแบบบ่าวแขกเอาแบบสุกกับแบบนี้นี่ แบบที่ว่าบ่สุกเต็มที่นะ
บ่สุกเต็มที่บ่
กับแบบสุกเต็มที่แบบใดสิแซ่บ
มีสุกครึ่งลูก
นี่สุกครึ่งลูกนะใส่เอาเบิ่งดู
นี่สุกครึ่งลูก
อันนี้สุก
อันนี้สุกเต็มนี่พร้อมแล้วนี่พร้อมขาย
เต็ม พร้อมขายเอาซิมเบิ่ง เป็นจังไดบอกพี่บอกน้องรสชาติ
มันกินจริงๆเขากินทั้งเปียกนี่แหละแต่ว่า
อ๋อเขากินทั้งเปลือกแต่ว่าบ้านเขาก็แกะออกจักหน่อยเนาะ
แมน แมน
แล้วนี่เที่ยวไว้นี่บ่
อันนี้อันใดเนี่ยอันสุกเต็มที่บ่
ที่ไปตั้งแต่
บ่แขก
อันนี้สุกเต็มที่
เป็นไงรสชาติ
หวาน
หวานหอมบ่
หวานหอมจนเลี่ยนล่ะ
หวานหอมจนเลี่ยน
หวานจนแบบเกินน้ำตาล
เป็นน้ำตาล บ้านนี้ก็หวานอย่างเดียวครับอินทผลัมบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นคือว่าระบบปุ๋ยระบบน้ำเพิ่นได้เนาะ พันธุ์ใดก็หวานสุพันธุ์เอาบ่งามบ่หน่วยนะ
บ่มัน
โอ้มันอันแข็งเกินไป
แมนมันบ่สุก
บ่สุกโพดเอาเลือกเอาหน่วยพอดีพอดีมาซิมดู
มัน เขาเรียกอะไรเวลาเราอัพก้า
อ๋อ
เวลาเราผสมเกสรน่ะมันไม่โดน พอมันไม่โดนปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้
เอาลูกใดคิดว่าแซ่บๆมาซิมให้พี่น้องเบิ่งดู
ว้ายลูกใหญ่ตัว
เลือกดูดิลูกไหนน่าจะอร่อยบ่แขก
พี่อันลูกใหญ่พี่อัน
นี่ครับกำลังหาครับพี่น้องจะหาหน่วยงามๆแบบ บ่แขกคิดว่าแซ่บๆครับเพิ่นจะเอามา
แห้งๆ
แห้งๆเพิ่นว่านะครับ
แต่ว่าจะเอาแบบฟันรุดดิ
มันจะแข็งมันจะยำกุดๆบ่บ่แขก ใส่เบิ่งดู โอ้จะเป็นแบบนี้เหรอ
เปียกมันจะยุ่นๆแบบนี้
อ๋อเปียกย่นๆแบบนี้
มันกินได้ไหม
เสียบเลย
ครับ แล้วมันมีแบบที่ว่าการที่ว่าแสงหักอีก
นี่ครับพี่น้อง อ๋อมีหลายแบบเนาะ
แมนที่ว่าเรามัดการไม่ทันเรา
ถ้ามันแห้งก็จะยำกุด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 จังหน่อยก็จะแซ่บเนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง
มันจะเป็นแบบแห้งไปเลย
ก็ประมาณนี้ครับ พี่น้องครับกับ การทำงานของเพิ่นนะครับมื้อนี้ ครับ
แบบที่ว่าเรามัดไม่ทันเราแต่งไม่ทัน
เอ้าแบบนี้กินได้อยู่บ่บ่าวแขก
ไม่ได้
กินบ่ได้แล้วครับแบบนี้
มันต้องเข้าโรงคัดไงคันนี้เขาจะเอาทิ้งไง
อ๋อมันจะส่งเขาลงคัดอีกก็คือว่าไปทิ้ง
ใช่ ใช่เข้าโรงคัดทิ้ง
เขาบ่มีเวลาสิมาคัดอยู่นี่
นี่กินบ่ได้ดิ
<laughs> ครับพี่น้อง ครับ
แบบว่าเรามัดการไม่ทันเราแต่งไม่ทัน มัดการไม่ทันแต่งไม่ทัน มันก็เลยหักลงนะ
ครับ
แตงหักลง
ครับพี่น้องกับบรรยากาศการทำงานนะครับก็พอดีกำลังจะเลิกงานครับพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็จะเลิกแล้วครับนี่
นั่น โลกับ
ก็รอกลับครับหลายคนแล้วครับชิบุตรเพิ่นมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ครับพี่น้องแต่ผมบ่ได้เฮ็ดงานนะครับ
พักแรง
แต่ว่าชิบุตรเพิ่นก็จะเฮ็ดงานประมาณบ่ายโมงเนาะบ่าวแขกเนาะบ่ายโมงกว่าๆก็เลิกครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับกับพาพี่พน้องมารับชมวิธีการเก็บอินทผลัมนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ละพันธุ์เพิ่นก็จะเก็บบ่คือกันครับพี่น้องครับ นี่ครับก็จะเลิกงานแล้วครับเก็บบัดนี้ก็เลิกงานนะครับบ่หลายครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มีความสุขความเจริญครับ
ขอโทษ
ครับสวัสดีครับคิดหน้าพ้อกันไหมครับผมครับซอยกันครับ แล้วก็จะเลิกงานแล้วครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับ